อาจารย์จักริดนะ
ครับ
หลายๆหน่วยงานครับก็ กำลังเข้ามาช่วยอยู่นะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้นเป็นเรื่อยๆนะครับ เอาเดินทางมาถึงยก ที่5ครับยกสุดท้าย
ยกที่5ยกสุดท้าย เดินทางมาถึงยกที่5แล้วล่ะครับ ฝ่ายแดงก็คือเพชรเก่งกล้าฉลามศึกมวยไทยยิมน้ำเงินนี่ยูโตะโคมิเนะจาก ประเทศญี่ปุ่นครับ กรรมการณรงค์สุนาวีสาบมือชกครับ วางได้แข้งซ้ายเข้าไปครับเจอจังหวะนิดหน่อยครับนะอ้าว ยูโตะขยับโยกเข้ามาใกล้ๆ เพชรเก่งกล้าว่าไง เพชรเก่งกล้านี่พยายามจะ ออกนี่เอาเจอขวาเข้าไปเหมือนกันครับเพชรกล้าต้องเดินเข้ามา ขยับโยกเข้าหา พยายามดีดซ้ายแล้วครับวางขวาเข้าไป
คู่นี้โอกาสจะได้รับการพิจารณาคู่มวยให้ดูเดือดคงเป็นไปไม่ได้นะครับ <laughs> แต่ว่าขี้เหนียวออกอาวุธด้วยกันทั้งคู่นะครับ คู่ต่อไปต้องดูนะครับ เต็มที่กับกีฬามวยไทยนะครับ บนเวทีใส่กันเต็มที่ลงมาก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
อยู่ในช่วงปลายยกแล้วแหละครับตอนนี้ยกที่5แล้วครับ ปีเชิดกองรัวเป็นการเร่งเร้าแล้วครับ ให้ทั้งคู่ออกอาวุธ พออยู่ในช่วงปลายๆแล้วล่ะครับ วางขวาเข้าไปครับ เพชรเก่งกล้า หมดยกที่5ยกสุดท้ายครับตอนนี้ต้องรอผลการให้คะแนนครับ กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็หันไปชูให้ทางเพชรเก่งกล้าฉลามศึกมวยไทยยิมเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ